อุ้ยไข่สวยจังเลยอะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามานมัสการเจ้าแม่กวนอิม
ดูต่อ
พันกรที่โชคชัยสี่กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในวัดกัน อ่ะ วันนี้วันนี้ประมาณบ่ายโมงฮะ โอ้โห อากาศเย็นสบาย <laughs> สี่สิบองศานะฮะไปเดี๋ยวเราเข้าไปในวัดกันครับ นี่ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในวัดแล้วนะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในวัดก่อนเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่า แดดร้อนมากนะครับ
เลยเราเราไม่มีใครอยู่แล้วมา
หืม เก็บถือแป๊บเดียว เราเข้าไปในวัดกันนะฮะ นี่ เจ้าแม่กวนอิม พันกร อันนี้ทางลงอ่าเรามาขึ้นทางขึ้น ไม่ต้องนะครับไปไป นี่สวยงามมากเลยครับ ด้านบนนะครับ ข้างบนก็เย็นสบายนะ นี่ น้องนี่ไง วัตถุมงคลเจ้าแม่กวนอิมนะครับ นมัสการได้เนี่ยพันห้าสวยมากเลย
สวย
อืม ใครสนใจก็มานมัสการได้นะครับ ที่ ศาลเจ้าแม่กวนอิมโชคชัยสี่ ตอนนี้เรานมัสการเจ้าแม่กวนอิมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดิน เยี่ยมชมจุดต่างๆต่อ รู้สึกฝั่งนั้นก็จะมีนะ ให้ดูฮะ ภายในวัด เป็นอีกจุดหนึ่ง แต่คิวขึ้นเลย <laughs> เทพทันใจ รัชกาลที่เก้านะครับ ร่วมทำบุญ สาธุ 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 อืม สาธุครับ
นี่ค่ะหนูบูชาอันนี้
อืม
ลงมา ถวายแบบถ่ายรูป
แกะแล้วก็ของ
จะสีชมพูด้วยสวยนะคะ
ของมือ สอง เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่น บริเวณรอบๆกันต่อสักรอบแล้วกันเนาะ ไปก็ขึ้นมาที่ชั้นแปดแล้วนะครับ
ด้วยพระบาทอินทรีโพธิสัตว์ทรงเล็งเห็นถึงความจริงใจของพระสุกุมากุมาร
นี่ ขึ้นลิฟต์มาได้นะ นี่ฮะนี่คือวิวด้านนอก
พระองค์จึงทรงชี้แนะให้พระกุมารได้ร่ำเรียนกับพระวิชาพราหมณ์จากพระอาจารย์เมฆสี
ว้าว ตะโกนว่า
หลังจากได้ศึกษาการปฏิบั
สาธุ
<laughs> สาธุ
ติแนวทางแห่งโพธิสัตว์จนครบถ้วนกระบวนความ
ไม่ใช่พี่บาสนะวิวสัน
จากพระอาจารย์เมฆสีแล้ว
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินชม
จนพระอาจารย์ไม่มีสิ่งใดจะชี้แนะพระกุมารได้อีก
ด้านในฮะเงียบสงบมาก
พระอาจารย์เมฆสีจึงชี้แนะให้พระกุมารศึกษาพระธรรมจาก
เดี๋ยวเราจะต้องเดินขึ้นต่ออีกสี่ชั้นนะฮะไป ขึ้นสูงสุดต้องมองต่ำ โอเคครับ ระมัดระวังนะ ขึ้นสูงสุดต้องมองต่ำ โอ้ ถึงแล้วครับโอ้สวยงามมาก โอ้สวยงามมาก โอ้ มีบุญมาก
ขอบคุณ
บอกขอบคุณยาย ชี้ทางสว่างให้ สวยงามมากเลยนะครับ ดูวิวกรุงเทพสามร้อยหกสิบองศา สวยมาก
มีอันมีค่าทั้งเจ็ดชนิด
เป็นไงบ้างครับวันนี้มา
ขอยอมอุทิศกระดูกเป็น
ไหว้เจ้าแม่กวนอิม
ดีค่ะ
ปากกาเลือดเป็นน้ำหมึก
สวยมากเลยองค์ท่านแล้วเราก็ได้ขึ้นมาชั้นสูงสุดเลย
ผิวหนังเป็นกระดาษ และยอมนับถือผู้ที่บอกพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์นี้ประหนึ่งบิดามารดาพระบรมอาจารย์
ไม่น่าเชื่อว่าอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับโชคชัยสี่ ถ้าใครมาก็ เข้ามานมัสการนะครับแบบ
อืม
หากผู้นั้นได้บอกพระคาถานี้
สบายใจร่มเย็น แล้วก็ได้เห็น
แก่พระองค์
วิวเมืองเนาะถ้ากลางคืนคงสวยน่าดูอะ
พระพุทธองค์จึงตรัสแก่พระวิสาขีโพธิสัตว์ว่า
กลางคืน ครับ ไปเดี๋ยวเรา
พระตถาคต
นมัสการเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปเดินเที่ยวบริเวณด้านล่างกัน
ปโทธมะพระพุทธเจ้าใน กา
ครับ อันนี้เราลงมาข้างล่างแล้วนะครับ อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบองค์เจ้าแม่กวนอิม คือถ้ามีชั้นใต้ดินเราลงได้อีกนะ ชั้นใต้ดินก็เหมือนเป็นที่เก็บวัตถุสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ตรงนี้ร่มเย็นมาก
อืม โอ้โห ดูสิ สวยงามจังเลยฮะ เนี่ย ดูดิ หลายปางมาก
ใช่ท่านมีหลายปาง
ครับ
ปางสูงสุดของท่านก็จะเป็น กองพันหนึ่ง
อ๋อ อันนี้ใช่ไหม สวยงามมากนะฮะ ไม่รู้ว่าประวัติท่านเป็นยังไงนะ
เอ้า
<laughs> ฝาท่อฮะ เพเยอนิดนึง บรรดาเทพนะฮะ
สวยอ่ะ
นี่หินอ่อนนะเนี่ย น้อง โยนน้ำเต้าครับ
หินอ่อนหมดเลยมั้ง
หินอ่อน สวยมากอะ แพงมาก โอ้ มีลำโพงด้วยนะฮะ โอเคครับ ก็คงคลิป สำหรับเจ้าแม่กวนอิมโชคชัยสี่ก็คงประมาณนี้นะครับ อย่าลืมมานมัสนมัสการกันนะฮะ อยู่ในกรุงเทพนี่เองเนาะ มีคาเฟ่ด้วย ถ้าใครชอบมานั่งแอร์เย็นๆถ่ายรูปนะฮะ มีคาเฟ่ติดกับ ในวัดเลย งั้นเดี๋ยววันนี้เรา ไปเที่ยวกันต่อฮะ ที่ไหนว่ากันอีกทีหนึ่ง บ๊ายบายครับ